It's the motherfucking Eagle Double G.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกม Cocktail นะคะ ค่ำคืนของ Cocktail นั่นเองนะคะทุกคน มาวันเนี้ย งบแบบจุกๆเลยค่ะทุกคน 5,000 นะคะ เดี๋ยวเล่น bet 100 เลยนะ หมุนก่อนสัก10ที อู้ ทุกคนเปิดมาก็คือ สวยอะ เปิดมาดีอะ ได้มา 2,660 บาทนะคะ มา ลุ้นต่อ ช่วงนี้ค็อกเทลไหลดีนะทุกคน อุ๊ย เนี่ยเห็นปะ <laughs> ไหลดีแล้วก็แบบว่าเข้าฟรีเกมง่ายด้วยนะ
Wow.
อุ้ย เห็นปะทุกคน เข้าแล้วอะ ทุกคนขออภัยในความเสียงอู้อี้นะคะ เพราะว่าเป็นหวัดอีกแล้วอะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ มาอีก7หมุนทุกคน ตอนนี้ได้มา 1,400 ละ อุ้ยทุกคนล้างกระดาน
Wow.
ล้างกระดานเมื่อกี้ ได้มา 5,440 บาทนะคะ ลุ้นต่อค่ะทุกคน ลุ้นต่อ <laughs> ได้มาช็อตเดียวทุกคนแล้วก็เงียบเลย <laughs> อ่ะเนี่ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยทุกคนดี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  ได้มาอีก 7,880 บาทนะคะทุกคน โอเคมา มีกำลังใจเล่นต่อแล้ว ดูเวลามันไหลอะทุกคนตัวคูณมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะเนาะ <laughs> ทุกคนดูจะเข้าปะ อ่ะไม่เข้า <laughs> ไม่เข้าอยู่แล้ว แบบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทุกคนมันเข้ายาก ได้มา 15,000 นะคะ 15,530 บาท อ่ะเดี๋ยวขอเพิ่มเบ็ดหน่อยนะ เป็น200นะทุกคน <laughs> วันนี้แบบเล่นแบบจุกๆเลย อุ๊ย scatter เข้าเหอะ อยากให้เข้าอ่ะ bet 200อ่ะ โอ้ยไม่เข้าอ่ะ ได้ลุ้นอีกทุกคน เข้าแล้ว ทุกคนเข้าเฉย bet 200ด้วยนะคะ มาวิวายแตก <laughs> อุ้ยทุกคนดูความไหล ชอบมาก ชอบมากแบบนี้ อีก3หมุนสุดท้าย อ่ะทุกคน เงียบกิ๊บเลยอ่ะ รอบนี้เงียบมาก ได้มา 1,700 ฮัลโหลทุกคน ทุกคน 1,700 เบ็ด200อ่ะ ไม่เป็นไร ลุ้นข้างนอกเอาแล้วกัน ข้างนอกเหมือนจะไหลดีกว่านะคะทุกคน มา เพิ่มไปเลย สุด สุดเลย ไปให้สุดนะคะทุกคน อู้ 1 2 3 4 5 5ตัวปะ
Wow.
อุ้ย 5 ตัว เบ็ด400ทุกคน เดี๋ยวรอดูเลยว่าจะยังไงนะ คิดจะเข้าก็เข้านะคะทุกคน แต่จะเข้ามาหมุนเล่นอีกไหมเนี่ย อุ้ย สวยทุกคน เดี๋ยวรอตัวคูณเยอะๆนะ แจ่ม แจ่มทุกคน แจ่มบัลเลย ได้มาเท่าไหร่คะ เบาๆนะคะทุกคน ได้มา 50,000 เบาๆ เบาๆ <laughs> โอเคมา อีก9หมุนด้วยนะทุกคน ตอนนี้ได้มาแบบทั้งหมด 60,000 แล้วนะ ได้มา <laughs> ลิ้นพันเลยนะ <laughs> ได้เยอะจนลิ้นพัน โอเค ได้มา 17,000 นะคะ โอเค สวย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  17,000 ค่ะ เบาๆ เบาๆ <laughs> เกลียดอะ ต่ออีก อุ๊ยทุกคนความไหลอะเนาะ เนี่ยตาเนี้ยไหลดีสุดแล้วเนี่ย เมื่อกี้แบบเหมือนเข้าไปหมุนเล่นนะทุกคน ได้มาอีก 9,000 นะคะ 9,000 เบาๆเนาะ อันเนี้ยเบาๆ <laughs> มาดอกสุดท้ายทุกคน อุ้ยเฟี้ยวอยู่นะดอกสุดท้าย อุ้ยครึ่งกระดานล้างกระดานปะเนี่ย โอ้ โหทุกคน ดอกนี้ ดอกเมื่อกี้ทุกคนใครเห็นบ้าง 62,640 บาท ทุกคน โอเค หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวดูรางวัลรวมนะทุกคน น่าจะได้ประมาณ 150,000 ทุกคน โอ้เบาๆค่ะ เบาๆ <laughs> โอเคทุกคน สำหรับวันนี้น่าจะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย